นี่ครับได้มาแบ่ง2องค์นะครับสมเด็จเนื้อพุทธกวักหายากนะครับแล้วก็เป็นเนื้อแบบพุทธกวักที่พลาหลักแสนครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่น่าใช้ มากๆนะครับ มีมาได้มาแบ่ง2องค์นะครับมีลงสื่อชัดเจนนะผมขึ้นให้ดู นี่ ผมขึ้นให้ดูนะครับเห็นไหม มีลงสื่อชัดเจนเนื้อนะครับดูสังเกตด้านหลัง เห็นไหมเนื้อจะเป็นแบบนี้ครับ พิมพ์นี้แล้วเนื้อเป็นแบบนี้ใช่เลยครับเห็นไหมเนื้อเหมือนกันละทรงนี้ นี่ครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับแต่เขาจะเรียกเนื้อพุทธกวักเพราะว่าเนื้อจะไปเหมือนแบบเดียวกับสมเด็จพุทธกวักที่เล่นแพงๆนะครับเล่นอยู่หลักแสนเลย พวกนี้เป็นพระมวลสารที่ท่านทำเองนะครับมวลสารหลวงพ่อเองหลวงพ่อสร้างเองเสกเองนะครับเลยเป็นสมเด็จ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆครับ นะด้วยเนื้อหามวลสารนะครับที่แบบว่า ครบครันครับดูสังเกตพุทธคุณเป็นก้อนๆเห็นไหมพวกผงอิติเจผงปัตมังแล้วก็มวลสารต่างๆนะครับ จะมีอยู่ทั่วองค์เลย แล้วเนื้อสังเกตดูเนื้อจะไม่เหมือนแบบสมเด็จทั่วไปสมเด็จผงน้ำมันทั่วไป สีขาวๆหรือเหลืองๆอะไรแบบนี้นะ เห็นไหมเนื้อจะเป็นเอกลักษณ์เลย เนื้อจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เพราะแบบที่ผมบอกว่าเป็นพ่อกวยสร้างเองมวลสารท่านเสกนะครับเป็นไหมเนี่ยนะองค์นี้จะเห็นชัดหน่อยว่า มี ก้อนขาวๆเยอะนะครับ นี่มีก้อนขาวๆดำๆแดงๆเห็นไหมเป็นมวลสารทางนั้นเลยของหลวงพ่อนะครับ มวลสารสุดแน่นอนน่าใช้แน่นอนครับเนื้อแบบนี้สุดยอดแล้ว แบ่งบูชานะครับพี่ๆแบบนี้นะครับมีลงชื่อชัดเจน ห้อยคอบูชาได้เลยครับใครอยากได้สมเด็จสวยๆตะกงพลาแบบหลักพันต้นๆนี่เลย แบ่งบูชาครับแบบนี้องค์ละ 2,500 ก็ไม่แรงครับ เอาไปองค์ละ 1,500 พอ เอาแค่องค์ละ 1,500 ครับเน้นไวครับแบ่งไวถ้ายกคู่เอาไป ยกคู่ 3,000 เอาไป 2,700 ยกคู่ไป 2,700 นี่คุ้มๆเนื้อพุทธกวักครับสมเด็จเนื้อพุทธกวักนี่คือชื่อรุ่นเลยนะ โอเคใครชอบนะครับทักใต้คอมเมนต์เลยผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วมีมาแบ่ง2องค์นะครับถ้าชอบต้องรีบหน่อย โอเควันนี้สวัสดีครับ